วันที่ 23 กันแล้วนะครับ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ซอมบี้มาจากไหนครับเนี่ย โอ้ยมันย้ายมาประจำจุดครับ งั้นก็ต้องเคลียร์เส้นทางก่อนเลยครับ โอ้เห็นผม4ตัวเลยครับ คุณผู้ชมอาจจะบอกว่า <laughs> ถามอยู่นั่นแหละครับว่าซอมบี้มาจากไหน ซอมบี้มาจากไหน <laughs> มาจากคนที่ติดเชื้อยังไงล่ะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าจะรู้เหรอ <laughs> แหมผมก็ขอแบบว่า คือมันเป็นคำอุทานนะครับ คือผมก็ไม่รู้จริงๆว่ามันเดินมาหรือเปล่านะครับนะ ตายหมดเลยครับ แป๊บเดียวเลยครับ ตีจน skill ขึ้นนะครับ โอ้โห เยอะนะครับเนี่ยในสวนสาธารณะ ก็ถือโอกาสเคลียร์เลยครับ เห็นกันหมดแบบนี้ผมก็แย่สิครับ มันเห็นกันหมดง่ายเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยผมเริ่มสังเกตนะ เดี๋ยวโอ้ยโดนมาล้วงหลังครับ มาจากไหนก็ไม่รู้ น่าจะมาจากในป่านี่แหละครับนะ เดี๋ยวผมขอพักก่อน เพราะว่าถ้าผมกลับหลังวิ่งอ่ะ มันจะหันมาล็อกคอผมได้ไง โอ้ยเสื้อขาดเสื้อขาดวิ่งเลยวิ่งเลย โอ้โห โดนกัดคอด้วยครับคุณผู้ชมดีนะเสื้อผมกันไว้ได้ครับ 10% เองอ่ะ เสียงเฮลิคอปเตอร์ครับคุณผู้ชมครับ โอ้แย่แล้วครับ ผมซวยละ เอาล่ะ ตอนนี้ผมจะยังไม่สู้กับซอมบี้นะครับ ผมจะเดินวนอยู่ในสวนสาธารณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะ จนกว่าเสียงฮอจะสงบครับ ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับคุณผู้ชมครับ มันจะเล่นยากช่วง 18 วันแรกเนี่ยแหละครับ ก็พอมันผ่านช่วงเวลานี้ไปครับ มันจะไม่มีอีเวนต์แกล้งเราแบบนี้อีกแล้วนะคุณผู้ชม มันจะมีอีเวนต์ที่แบบสุ่มจริงๆ เช่นอะไรครับ มีคนยิงปืนขึ้นฟ้า มีคน เจอซอมบี้ไล่แล้วร้องอะไรเงี้ย โอ้โห ซอมบี้มาจากไหนกันครับเนี่ย มันมาสมทบกันนะครับ ไอ้ที่เราเคลียร์นะครับผมนะก็เรียบร้อยเลยครับ มันมาแทนที่เลยครับ นี่ครับ พอมีการเปิดเสียงเปิดอะไรพวกนี้นะครับ เฮลิคอปเตอร์คือเดินมาปั๊บเนี่ย ซอมบี้มันเลยถือโอกาสเดินมาประจำจุด spawn ใหม่หมดเลยเห็นไหมคุณผู้ชม เดิมตรงเนี้ยเราจัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ซอมบี้อ่ะมันมายึดหมดเลยอะครับ โอ้โหเสียดายมากเลยอ่ะ แต่ก็ดีแล้วครับที่เราเคลียร์ไว้ก่อน เพราะถ้าเราไม่เคลียร์ไว้ก่อนนะครับ ซอมบี้เนี่ยมันก็จะมารวมกันเยอะกว่านี้อีกไงครับนะ ก็มองในแง่ดีเข้าไว้ครับ ขับรถไปตอนนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมพาคุณผู้ชมไปที่จุดที่ผมจะไปอยู่นะ ซอมบี้มันก็จะตามผมเจออยู่ดีครับ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์มันบินอยู่เหนือหัวผมอยู่นะครับนะ มันโอ้โหมาล้อมผมเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยหนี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  เอาไม่อยู่แล้วครับ ถอยเลยดีกว่า โอ้มันวิ่งมาทางผมเลยครับ เห็นไหมคุณผู้ชม มันวิ่งมาทางผมเลยอะครับ ชั่วมากครับ ชั่วมาก หลบอยู่ในบ้านก็ไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่าเสียงเฮลิคอปเตอร์มันก็จะมาบินอยู่เหนือหัวเราด้วยความที่ผมงงอะไรบางอย่างนะครับ ว่าทำไมมันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับ เอาละผมขับรถออกนอกเมืองกันเลยครับ คุณผู้ชม ของที่อุตส่าห์หามาแล้วก็อุตส่าห์เคลียร์เส้นทางมานะครับ เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์ครับ ไปกันเลยครับ อู้นี่ช้าๆอีกนิดเดียวนะครับโดนกัดแล้ว เสียงฮอก็น่าจะสงบแล้วนะครับเป็น3ชั่วโมงที่ไร้สาระมากครับในเกมนี้นะ หมายถึง3ชั่วโมงตามเวลานาฬิกานะครับนะ ก็โชคดีในโชคร้ายครับผมเอาของหลายๆอย่างที่จำเป็นนะครับมาอยู่ในนี้หมดแล้วครับ ใครเอาต้นไม้มาขวางสักใกล้ขนาดนี้ครับเมื่อก่อนมันไม่ใกล้ขนาดนี้เลยนะครับนี่ น่าจะอีกไกลเลยครับคุณผู้ชม งั้นผมจอดรถตรงนี้แล้วกันแล้วก็เราอยู่ตรงนี้แล้วครับจุดที่ผมจะไปคือจะเป็น เมืองเขาเรียกว่าอะไรครับจะเป็นแคมป์อุทยานของ riverside นี่แหละครับแต่ถ้าเรามาถึงตรงนี้ได้อะเราก็ปลอดภัยแล้วล่ะครับคุณผู้ชมนะ หรือเปล่านะ โอ้โหนี่มันฟาร์มนี่หว่า ไม่น่าปลอดภัยเลย ฟาร์มถ้าเกิดว่าในช่วงเวลาผ่านไปนะครับจะมีฝูงซอมบี้ฝูงใหญ่คอยอยู่นะครับน้ำมันเราไปไม่ถึงครับเพราะว่าผมไม่มีน้ำมันสำรองด้วยเหลือตอนนี้เหลืออยู่ประมาณแค่1 ใน 4ของถังครับถ้ามีเหตุจำเป็นอะไรเดี๋ยวผมอยากจะขับรถเพื่อออกไป ข้างนอกอีกทีหนึ่งครับนะ แต่ว่าถ้ามาขนาดนี้ผมก็ถือว่าเรามาไกลกันมากพอแล้วครับจากตำแหน่งแผนที่นะครับผมมาได้แค่ประมาณครึ่งทางนะคุณผู้ชมข้างหน้านี่แหละครับน่าจะนะเดี๋ยวผมขอนอนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราตื่นเราไปดูกันอีกทีนะครับนะ ให้มันได้อย่างนี้ครับหมอกดันลงอีกนะ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ครับ กว่าหมอกจะหายก็รอไปเลยคุณผู้ชม ประมาณ 11 โมงครับงั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะขอเดินไปตามแม่น้ำอีกสักพักหนึ่งนะครับนะเพื่อให้แผนที่มันอัปเดตนะครับแล้วก็ระวังตัวไปด้วยครับ พื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นป่าก็จริงนะครับแต่มันอยู่ใกล้กับฟาร์มหรือก็คือพื้นที่ทำเกษตรกรรม ถ้าเวลามันอัปเดตไปในอนาคตนะครับในพื้นที่ฟาร์มอะครับคุณผู้ชมจำในคลิปที่แล้วมาได้ไหมครับตอนที่ผมเข้ามาที่เมือง west point อะครับผมตรงทางรถไฟอะนั่นนะครับผมก็วิ่งผ่านพวกบรรดาฟาร์มมานะซอมบี้อยู่เยอะมากเลยครับ ง่ายๆก็คือว่ามันยังไม่ถือว่าเราออกจากในเมืองไงคุณผู้ชมผมเลยต้องออกไปให้ไกลกว่านี้อีกครับ ตะปูก็ไม่ได้เอามานะครับแล้วก็ ของอื่นๆก็ไม่ได้เอามาด้วยครับเอามาแต่อาหารแล้วก็อุปกรณ์สร้างบ้านเท่านั้นแหละครับ รู้สึกเสียดายเหมือนกันครับถ้าไม่มีตะปูเนี่ยมันก็สร้างอะไรไม่ได้อะครับคุณผู้ชมเหมือนกับเรามาเสียเที่ยวอะ แต่ผมก็ชะล่าใจไงไม่ได้หยิบติดมือมาไงครับแต่ก็ใครจะไปนึกหรอครับว่ามันจะมาดีเลย์แบบนี้ครับผม ถ้าผมจะกลับเข้าเมืองครับผมก็ต้องเดินเป็นทางไกลมากๆครับผมแล้วก็ไปหาที่พักนะครับนะ มานั่งเหรอ ทำไมมันมีของอยู่ตรงนี้ด้วยครับ มันก็ไม่ไกลจากชุมชนเท่าไหร่ครับไอตอนผมมาผมไม่เห็นไงคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นหมอกลงอ่ะสรุปว่าหนีไปก็เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมคือถ้าไม่ไปถึงอุทยานจริงๆครับเราก็ยังอยู่ในเขตหมู่บ้านที่เป็นฟาร์มของเมืองอยู่ดีครับก็มีซอมบี้อยู่เยอะรอเราอยู่นะครับนะตอนแรกก็ว่าจะเอาตัวหม้อเบียร์บาร์บีคิวติดรถมาด้วยครับผมก็ว่าจะทำคลิปนี้ไงคุณผู้ชมเจออีเวนต์ก่อนครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมเอาของในรถทั้งหมดลงเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหนีก็คงจะหนีไปไหนได้ไม่ไกลหรอกครับ แล้วก็ที่นี่เราตั้งใจจะใช้เป็นฐานอยู่แล้วครับ งั้นเอาอาหารทุกอย่างครับผมทิ้งลงวางไว้ที่พื้นก่อนเลยครับ อยู่ในป่าตอนกลางคืนมันคือมืด มันคือมืดเลยนะครับเนี่ย คือผมอัพ skill Cat Eye View มานะครับ แต่นี่คือมองไม่เห็นอะไรเลยครับ ผมเอาของออกจากในรถเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ผมกลัวว่าของมันจะหายครับคุณผู้ชม เพราะว่ารถเนี่ยมันเคยมีประวัตินะครับ สมัยก่อนพี่น้ำเขาเล่นให้ดูนะ อยู่ๆรถมันหายไปเลยครับคุณผู้ชมครับ คือไม่รู้หายไปไหนอะครับ ก็เลยกลัวครับผม ก็เลยเอาของออกมาก่อนแล้วกันครับ ในที่สุดก็เป็นวันที่เช้าปกตินะครับ เดี๋ยวผมขอ gear up ตัวเองก่อนนะครับ อย่างแรกเลยผมจะต้องเอาปืนลูกซองติดตัวไปด้วยนะครับ เผื่อต้องเจอกับซอมบี้จำนวนมากนะครับนะ แห้งๆหน่อยนะคุณผู้ชมคลิปนี้ <laughs> เพราะว่าผมเพิ่งเซ็งมาเลยครับผมนะ ไม่รู้วันนี้วันอะไรนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับนะ ก็เลยยังสับสนนิดนึงนะครับนะ จากระยะทางครับผมของเราอยู่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะเดินย้อนกลับไปนะครับ เราก็ต้องผ่านหมู่บ้านด้านล่างนี้ไปครับผม แต่เรามีบ้านที่อยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ครับ ผมจะเข้าไปสำรวจนะครับ แล้วก็ลองเดินตามถนนไปนะครับ ว่าจะไปบรรจบกับหมู่บ้านหลังนี้หรือเปล่านะครับ แล้วผมจะเคลียร์ซอมบี้ระหว่างทางนี้เพื่อย้อนกลับไปเข้าไปในเมือง riverside อีกครั้งหนึ่งครับ ผมจะเข้าไปในบ้านหลังนั้นอะไปเอาชั้นวางของ ไปเอาโซฟามา ไปเอาอะไรก็ได้นะครับผมที่จะช่วยเป็นชั้นวางของให้กับเราครับ อย่างน้อยก็คือว่าให้ผมมีที่เก็บของเป็นกิจจลักษณะครับผม เพราะว่าถ้าวางไว้ที่พื้นอะมันยากต่อการค้นหาไงครับ เพราะว่ามันมี item หลายชนิดอยู่ในตัวด้วยอะครับ ไปกันเลยครับ มีถุงชาด้วยครับ แล้วก็มีกาแฟด้วยครับ ผมเพิ่งบ่นเมื่อ episode ที่แล้วนะครับ ว่าเป็นของหายากนะครับ มาดูใน part นี้ครับ มาเหมือนของหาง่ายเลยครับ ตอนนี้ไม่มีสัญญาณโทรทัศน์แล้วครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเข้าสู่วันที่ 20 นะ เรียบร้อยครับผม ก็ดูทีวีไม่ได้แล้วครับ จะยกไปได้หรือเปล่าครับ ดูซิครับ โอเคครับผม ผมยกมาได้ครับ เสร็จแล้วด้วยความที่มันหนักมากนะ ผมจะต้อง equip in โอ้ยผมเกลียดระบบเกมนี้มากเลย Keep in primary ครับ นี่ครับผม ลดน้ำหนักตัวเองลงครับ แล้วก็เดินถือเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้แหละครับผมไปไว้ที่บ้านหลังของเรานะครับนะโอ้โหตอนนี้ผมบาดเจ็บหนักเลยครับ แบกของหนักมากๆครับผม เอาสักประมาณตรงนี้ก็ได้ครับอ่ะ rotate ยังไงวะได้แล้วครับ ได้แล้วครับ นี่แหละครับนะ แล้วผมก็จะเอาของนะครับผมที่มีอยู่เหล่านี้นะครับ ย้ายไปวางไว้ในเฟอร์นิเจอร์นะครับ เดี๋ยวผมไปขนของมาเพิ่มก่อน เดี๋ยวผมต้องกินอาหารลดอาการบาดเจ็บก่อนครับ ครับสำหรับ episode นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยว episode ต่อไปนะครับผมจะไปเอาพวกอะไรที่มันเยอะมากกว่านี้นะครับในเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเนี่ยมาจัดให้สวยๆในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเอาตัวรอดแบบนี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ